ที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง คุณครูได้จัดการแข่งขันความสามัคคีระหว่างเด็กๆ และสัตว์เลี้ยงของพวกเขา เด็กแต่ละคนออกมาแสดงความสามารถกับสัตว์เลี้ยงของตน จนถึงตาของเด็กชายคนหนึ่งที่มาพร้อมกับวัวสุดรักของเขา วัวตัวนั้นขึ้นไปยืนบนลูกบอลและพยายามแสดงโชว์ แต่พลาดตกลงมาทำให้ทุกคนหัวเราะและล้อเลียน หลังจากนั้นเด็กๆ ก็ออกไปเล่นกันที่สนามเด็กเล่น ขณะหมูตัวหนึ่งกำลังกินอาหาร มันเผลอกัดเข้าที่กระดองของเต่าพอดี หมูตกใจจึงโยนเต่าออกไป และเต่าก็ลอยไปกระแทกเข้ากับตัวม้า ม้าตกใจสุดขีด วิ่งหนีไปทั่วสนาม ในขณะเดียวกัน แพะที่กำลังกินใบไม้ ดันเผลอกัดเข้าที่หางของกิ้งก่าทำให้มันกระเด็นขึ้นไปบนต้นไม้ ลิงที่อยู่ข้างบนเห็นเหตุการณ์ก็สะดุ้งตกลงไปในน้ำ และกำลังจมน้ำอยู่ ม้าตัวเดิมวิ่งเตลิดไปจนเตะซุ้มประตูให้ล้มลง เกือบจะหล่นใส่แพะที่ยืนอยู่ตรงนั้น โชคดีที่เด็กชายคนเดิมรีบเข้ามาช่วยไว้ทัน เขาพร้อมกับเจ้าวัวคู่ใจรีบวิ่งไปช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่น พวกเขาตามไปหาม้าและยื่นข้าวโพดให้ ม้ากินอย่างพอใจทำให้เด็กชายสามารถช่วยเต่าออกมาได้ จากนั้นเขากับวัวก็รีบไปช่วยลิงที่ตกน้ำ วัวปีนขึ้นไปบนลูกบอลแล้วพยายามยื่นตัวลงไปช่วย ในที่สุดลิงก็รอดชีวิตมาได้ ทุกคนต่างดีใจและชื่นชมในความกล้าหาญของเด็กชายกับวัว สุดท้ายทั้งคู่ได้รับรางวัลถ้วยเกียรติยศ ในฐานะทีมที่มีความสามัคคีที่สุดในโรงเรียน